สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบอกเมนูการลดน้ำหนักแบบถูกวิธีนะคะ คือการที่เรากินตอนเช้าหรือว่าตอนเช้าเรากินกาแฟวีซัสเซ็ต เรากินกาแฟ วีซัสเซ็ตแล้วนะคะ แล้วเราก็กินข้าวตามปกตินะคะการเรากินวีซัสเซ็ตตัวนี้นะคะ มีสารอาหารถึง 23 ชนิดด้วยกันนะคะ มีพืชผักสมุนไพร เห็ดลิ้นจือถั่งเช่านะคะ กระชายบัวบกนะคะ มีถึง 23 ชนิดเหมาะมากสำหรับคนที่ไปไมเกรนความดันเบาหวาน แล้วก็ทุกโรคทุกภัยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เข้าสู่วัยทองและสาวแรกรุ่นที่กำลังเป็นเมนด้วยนะคะ สามารถรับประทานกินได้เลย รับรองไม่มีผลข้างเคียงนะคะ เพราะตัวนี้ไม่ใช่มีสารกดประสาททำให้เราอ้วน หรือทำให้เราผอม แต่เป็นตัวที่กินแล้วไม่อ้วนนะคะ กินแล้วไม่อ้วนและดูแลสุขภาพเลือดลมเราเป็นอย่างดี ถ้าเลือดลมภายในดี ภายนอกก็ดีสดใสหมดรักษาง่ายนะคะ การใช้ครีมหรือว่าใช้อะไรที่ทารักษาภายนอกมันเป็นแค่ปลายเหตุนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรักษาตัวเองดูแลตัวเองด้วยต้นเหตุนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรอย่างเราควบคู่ไปกับการลดน้ำหนักนะคะ เราต้องเลือกกินของที่มีประโยชน์คือโปรตีนนะ โปรตีนเราจะซื้อเป็นแบบอันนี้คือเราจะแนะนำเมนูนะคะ การรักษาหุ่น ให้มีกล้ามเนื้อและมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกัน 1 กาแฟกินแล้วที่กินแล้วไม่อ้วนเพราะมีสารอาหารดูแลสุขภาพภายในของเราด้วยการสร้างฮอร์โมนที่ดีที่ไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราแล้ว อาหารการกินก็คือ 1 ไร้น้ำมัน ไร้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็อาจจะมาข้าวเราก็อันนี้กินข้าวหน่อยเดียวนะคะ เพราะว่าอะไรเรามีไข่3ใบเลย การกินนะคะ โปรตีนที่อันนี้เป็นอาหารหลัก ที่เรากินแล้วได้ผลแน่นอนถาวรที่สำคัญก็คือกินแล้วไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ถึงลดน้ำหนักได้แล้วเราก็เป็นแบบว่าลดได้ถาวรด้วยในการกินของเราไร้น้ำมันไร้ของทอดนะคะ นานๆกินทีได้นะคะ กินกาแฟก็อยากกินแบบพวกไขมันนมตามร้านค้าทั่วไปอ่ะมันมีไขมันนมเยอะอยู่แล้ว เราก็เลือกกินในตัววีซ่าเซ็ตของเรานะคะ ตัวนี้1ซองมี15 1ถุงมี15ซอง ราคา260 บาทเท่านั้นเอง ส่วนอาหารการกินก็คือเน้นไข่ต้ม น้ำเต้าหู้ หรือ อกไก่ต้มนะคะ เนื้อสัตว์โปรตีนจากเนื้อสัตว์พวกนี้เรากินเป็นประจำนะคะ กินแล้วรับรองไม่อ้วน วันนี้รอบเที่ยงเรามาทำ ไข่นึ่งน้ำแบบว่าเราต้มกับน้ำเราไม่ได้ทอดแล้วถ้าเกิดว่าบ้านใครที่มีกระทะไร้น้ำมันก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยแล้วใส่ซอสหน่อยนึง กินกับข้าว อร่อย ขอบอกได้เลยนะคะว่า เมนูนี้ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ อร่อย และอิ่มด้วยนะคะ อิ่มด้วย ไม่อ้วน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ หรือว่าบางมื้อจะมีผสมของอกไก่ต้มด้วยก็ได้ หรือว่าเป็นแบบว่าไงอะมีแต่ผัดเป็นมื้อก็ได้ วันนี้อกไก่ต้ม วันนี้ก็เป็น ไข่นึ่งน้ำ ไข่ต้มน้ำอะไรเงี้ย หรือว่าจะผัดผัดแกงแกงก็ได้แต่ว่าขอให้เน้นของมันนะคะ ถ้าต้องการจะลดน้ำหนัก ถ้าเป็นเนื้อปลาได้ยิ่งดี แต่นี้คือ แบบประหยัดนะคะ ประหยัดเงินด้วย แล้วก็ที่สำคัญ ได้ผลแน่นอน แล้วก็ได้ผลดีด้วย อร่อย จริง อิ่มอ่ะ กินแล้วอิ่มเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นโปรตีนนะคะ มันจะทำให้เราอิ่มง่าย กินน้ำมากๆ เพราะน้ำคือการล้างสารพิษในร่างกายนะคะ ถ้าใคร อยากรู้วิธีนะคะ ตาแนะนำได้หมดเลยนะคะ ทักกันเข้ามาคุยได้ ทักเข้ามาบอกเข้ามาคุยได้เลยนะคะ วีซ่าเซ็ตของเรายินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ ทักเข้ามาได้เลย เราจะไล่ให้ดูว่าวันหนึ่งตากินอะไรบ้าง นะคะ เห็นไหม